สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับวันนี้เรามาคุยกันโอ้โหต้องบอกว่าดึกมากนะครับเริ่มอัดคลิปเนี่ย 4 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ ไปเชิญหรือว่าไป อัญเชิญนะครับคุณแม่ยายมา พักรักษาตัวที่ห้องนะครับอยู่มุมด้านหน้าตรงที่ผมนั่งพากย์บอลนั่นแหละของผมก็ขยับเข้ามา มุมโซนด้านในกลาง นะครับกลางห้องแทนก็ ไม่เป็นไรอยู่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของแวดวงลูกหนังนิดนึงนะครับตลาดนักเตะเนี่ยปิดไปเรียบร้อยนะครับปิดไปเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงประมาณ ตี 5 6 โมงเช้าบ้านเราก็ deadline ทีนี้ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงจะทราบแล้วว่าใครไปใครมาบ้างนะครับ คนที่ย้ายออกแบบแทบจะเส้นจะแดงผ่าแปดเลยก็คือเจ้าเนโควิลเลียมส์ครับรู้สึกจะย้ายไปร่วมทีม ผมไม่แน่ใจ ฟูแล่มไหม นะน่าจะฟูแล่มเนโควิลเลียมส์ย้ายไปฟูแล่มนะครับ ส่วนที่เหลือน่าจะอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดฟิลิปโอริกี้มินามิโนะแล้วก็เป็นอยู่ขุมกำลังในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนะครับกุมภามีนาเมษาพฤษภา อีก4 เดือนนะครับร่วมทัพจมหัวจมท้ายกันไปก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่า หลังจากนี้ใครจะบาดเจ็บใครจะโดนแบนใครจะติดโควิดคือเราไม่สามารถทราบได้เลยเพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ย้ายออกไปแล้วก็ รอดูผลงานของนักเตะใหม่นะครับอย่างหลุยส์ ดิอาซที่ พรุ่งนี้เช้านะครับ 6:30 น.หลุยส์ ดิอาซจะพาโคลัมเบียเจอกับอาร์เจนตินา เสร็จจากเกมกับอาร์เจนตินาก็จะ เคลียร์ตัวเองแล้วก็บินมาทำการเปิดตัวที่แอนฟิลด์อย่างเป็นทางการทันทีนะครับ ส่วนนักเตะใหม่ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนจากฟูแล่มนะครับที่ลิเวอร์พูลโอ้โหเรียกว่าพยายามจะ ยื่นแต่สุดท้ายแล้วนะครับทุกอย่างล่มเนื่องจากว่าเอกสารมันไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่า เหมือนในอังกฤษเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในประเทศเดียวกัน แต่การบริหารจัดการคณะทำงานชุดทำงานเนี่ยมันแยกกันก็คือพรีเมียร์ลีกชุดหนึ่งเดอะแชมเปี้ยนชิพชุดหนึ่ง แล้วเดอะแชมเปี้ยนชิพ ถ้าเราจะพูดแบบเข้าข้างกันเองก็คือแม่ทำงานช้า พอเดอะแชมเปี้ยนชิพ เขาทำงานช้ามันก็เลยกลายเป็นว่าเอกสารที่ลิเวอร์พูลยื่นเซ็นสัญญากับฟาบิโอคาวันโยกับฟูแล่มเนี่ยมันไม่เรียบร้อย พอไม่เรียบร้อยก็กลายเป็นล่ม ดีลล่มไปนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาคาวันโยสำเร็จแล้วก็จะปล่อยให้ฟูแล่มยืมตัวไปตามที่สายข่าวหงแดงนะครับเขารายงานกันมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่า ถ้ามองในแง่ดีนะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะมีภาษีดีกว่าตรงที่โอเคพยายามจนถึงวินาทีสุดท้ายที่จะเอาคาวันโยมาร่วมทีมนะครับท้ายที่สุดเมื่อจบฤดูกาล ผมไม่แน่ใจว่าสัญญาของคาวันโยเนี่ยจะหมดกับฟูลแลมในตอนสิ้นฤดูกาลนี้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเราอาจจะแทบไม่เสียตังค์เลยก็ได้นะครับก็ถือว่า มองเป็นเรื่องดีไปเพราะ ต่อให้เราเซ็นมาเราก็ยังไม่ได้นักเตะมาเล่นอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ อาจจะแค่เสียวอาจจะแค่เสียวว่าจะมีทีมยักษ์ใหญ่ทีมอื่นแมนยูแมนซิตี้หรือทีม จาก ลีกอื่นๆเข้ามาร่วมแจมด้วยก็เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดนักเตะมีใจให้ลิเวอร์พูลอย่างหลุยส์ ดิอาซนะครับต่อให้ทีมไหนยื่นไปเขาก็มานะครับนี่คือในส่วนของหงแดงนะครับในคนที่ย้ายเข้าย้ายออกแล้วมีโอกาสที่จะมาแล้วแหมอกหักรักคุดวินาทีสุดท้าย ส่วน ข่าวใหญ่สุดก็คงหนีไม่พ้น การที่เรอัลมาดริดของคาร์โล อันเชลอตตินะครับ สามารถปิดดีลเซ็นสัญญาคีดูปากผมนะคีริยันเอ็มบัปเป้ <laughs> โอ้ยหนหวย หนหวยเพราะอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวไอ้คุณภรรยามันจะกระดีกระดานะครับเนี่ยนี่สงสัยยังไม่รู้ข่าวนะเนี่ยยืนเงี่ยหูฟังเนี่ยหูกระดิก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 อยู่นั่นเนี่ยครับ มาดริดเซ็นสัญญาคิริยันเอ็มบัปเป้ผมไม่ได้ดูเรื่องของค่าตัวแต่ว่าค่าเหนื่อยเนี่ย เป็นประวัติศาสตร์โลกลูกหนังครับเพื่อนๆลองหลับตานึกดูนะครับ 800,000 ยูโรต่อสัปดาห์1 ยูโรประมาณเท่าไหร่น่าจะ30กว่าบาท30หรือ40บาทตีไป40ก็ได้8 8 4 32โคตรพ่อโคตรแม่มันนะครับเตะบอลอาทิตย์เดียวได้32ล้านบาท <laughs> อันนี้คือก่อนหักภาษีนะครับ ก็ถ้าหักภาษีแล้วถ้าแบบเอาแบบดุๆเลยเท่าที่ผมได้ยินมาสเปนเนี่ยภาษีน่าจะ 50% นะ เหมือนที่มีกรณีว่าคริสเตียโนโรนัลโดลีโอเนลเมสซี่หนีภาษีนั่นแหละเลี่ยงภาษีนั่นแหละเดี๋ยวก็จะคล้ายๆกันแต่ถ้าเกิดทำให้มันถูกต้องก็คือ ได้ 800,000 ผมไม่แน่ใจว่า 800,000 ปอนด์หรือ 800,000 ยูโรเอาเป็นว่ามันอยู่ที่สเปนก็เป็น 800,000 ยูโรแล้วกันนะครับ 800,000 ยูโรก็ถ้าตัวเลขกลมๆนะเราก็ตีไปที่40ผมไม่ได้ดูอัตราการแลกเปลี่ยนด้วย8 4 32 32 ล้านบาทต่อสัปดาห์ก็หักภาษีครึ่งหนึ่ง นะครับ ตีไปแบบนี้แล้วกัน แต่ก็ถ้าตีมันเป็นมูลค่าแล้วก็คือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในลีกแต่ว่าเอ็มบัปเป้ไม่ได้มา อยู่กับมาดริดตอนจบฤดูกาล ไม่ใช่ไม่ได้มาอยู่กับมาดริดตอนตลาดหน้าหนาวรอจบฤดูกาลก่อนช่วยปารีสไปให้ถึงฝั่งฝันก่อนนะครับถ้าไปไม่ถึงก็แล้วแต่ก็มา หาที่ใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้พวกกองหน้าของมาดริดที่เป็นที่ลูกผีลูกคนอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามีใครย้ายออกบ้างทั้งพวกอาซา ทั้ง ลูก้าโยวิชก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ อะไรนะคาริมเบนเซม่าที่แบบก็อยู่ในช่วงโรยรา นะครับก็ประมาณนั้นส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับต้องบอกว่าแหม แค่นี้พอแล้วครับถือว่าเป็นตลาดหน้าหนาวที่ คึกคักที่สุดอีกปีหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นผมจำไม่ได้แล้วว่าลิเวอร์พูลได้นักเตะมาในตลาดหน้าหนาวเนี่ยมีใครบ้าง ฟกิลฟันได้ด้วยไหม นะครับ โมซาร่า น่าจะมาซัมเมอร์นะน่าจะเป็นเฟอร์กิลฟันไดนะครับแล้วก็มี ทางด้านของที่ติดตาเลยก็คือลุยโซเลสเนาะมาตลาดหน้าหนาวนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นดีลที่ โดนใจเด็กของแต่ก็ มันยังไม่ได้ลงเล่นไงเราก็จะกระดีกระดาออกนอกหน้าไม่ได้นะครับลุยดิอาสมาเราไม่รู้ว่า1จะปรับตัวได้ไหม2สภาพร่างกายโดนฟุตบอลอังกฤษหนักๆบี้หนักๆเข้าบอลหนักๆเนี่ยจะบาดเจ็บอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยเราต้องรอดูสภาพร่างกายของดิอาสด้วยแต่เรื่องของปรับตัวผมเคยทำคลิปพูดไปแล้วว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า1การสื่อสารภาษาดิโก้โชต้าก็มาจาก เขาเรียกอะไรโปรตุเกส นะครับส่วนดิอาสเองแม้ว่าจะไม่ใช่ชาวโปรตุเกสแต่เล่นอยู่ใน ลีกโปรตุเกสมันก็สามารถที่จะสื่อสารและที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสหรือพวกโคลอมเบียอาร์เจนตินาบราซิลพวกนี้นะครับอาริซอนฟีมิโนฟาบันโยเตียโก้คันตาร่าพวกนี้ก็คุยภาษาลาตินกันอยู่แล้วนะครับเรื่องการปรับตัวผมก็คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับลุยดิอาสนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนการจัดทัพก็แล้วแต่นะครับลิเวอร์พูลถ้า JK ยึด 4-3-3 เหมือนเดิมก็อย่างที่ผมเคยบอก นะครับฟีมิโนอาจจะหลุดไปเป็นกองหน้าตัวที่ 5 แล้วก็ ที่เหลืออีก 4 คนซาร่ามาเน่โชต้าหลุยดิอาสก็อาจจะสลับกันลงนะครับอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลยังเหลือถ้วยอีกเพียบเลยอย่างน้อยที่สุดก็4ถ้วย นะครับให้เล่นจนถึงพฤษภาคม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเรื่องตำแหน่งหรืออาจจะไปเล่นพวก 4 4 1 4 1 4 2 3 1 อะไรก็จัดได้หมดเลยแล้วแต่ JK ผมเชื่อว่าการเซ็นสัญญาของเจนคอป มันไม่ใช่เซ็นมาแล้วปวดหัวครับผมเชื่อว่าทุกอย่างเขาคิดไว้หมดแล้วว่าถ้าดีอาร์มาใครจะอยู่ใครจะไป แล้วถ้าทุกคนอยู่ในแผนทั้งหมด JK จะจัดทัพยังไง นะครับช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องไปกังวลเลยว่าดีอาร์จะงองแงอะไรเพราะเหลือเวลาแค่4 เดือนครับ แป๊บๆเดี๋ยวจบ ทีนี้พอซัมเมอร์เราก็จะได้คุยเรื่องอนาคตนะครับทั้งฟีมิโน่ทั้งซาร่าทั้งมาเน่เราก็จะได้คุยเรื่องอนาคตใครอยู่ใครจะไปนะครับใครที่ JK หรือว่าสโมสรอยากจะต่อสัญญาก็ต้องคุยกันตกลงก็เซ็นต่อถ้าไม่ตกลงก็ย้ายออก คนอื่นก็มาเห็นไหมครับเดี๋ยวเอเลียสก็ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถ้าโชคดีได้ฟาบิโอคาร์บันโยมา โอ้โห ก็ไหนไม่รู้จะมีตัวอื่นๆอีก แล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวอีก โอ้โห บันเทิงครับ เรียกว่าบันเทิง ผมคุยสนุกสนุกแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าดึกมากนะครับ ย้ายคุณแม่ยายมาจากบ้านพี่สาวเอามาอยู่ด้วย หลังจากนี้ก็ อาจจะได้เชียร์บอลกับแม่ยายนะครับ อายุ 90 โอ้โห มันครับ บันเทิงลิเวอร์พูลอาจจะได้แชมป์เพราะว่า ด้วยความกตัญญูของผมก็ได้เนาะใครจะไปรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพ่ออุ้ม Football Life จวดแน่นอนครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม